สวัสดีครับ สวัสดีวันหวยออกนะครับลุ้นหวยเสร็จก็มาลุ้นมวยกันต่อ วันนี้เพชรยินดีเลยครับที่รังสิตนะครับนัดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้านะครับผมฝากมวยรักมวยชอบกับเอกชุมพรไว้หน่อยนะครับคู่แรกเป็นขุนไกลเจอกับกระต่ายทองหรือว่าศิลปินนักบินอะไหล่ยนต์เดิมนะครับอ่ะคู่นี้ผมชอบไปที่ แหมความแข็งในดูแข็งกว่านะครับในดูแข็งกว่ากระดูกรุ่นพี่อยู่ที่กระต่ายทองครับ ก็เข้าไปก่อนนะครับ แต่ว่าดูว่าถ้าจะแพ้ก็แพ้ปลายๆเพราะว่าหายจากเวทีเมืองกรุงไปนานครับคู่แรกออกกระต่ายทองครับถ้าแพ้พลิกแพ้ปลายๆคู่ที่สองซ้ายฝีมือโง่เฮงดีทั้งคู่เลยครับมังกรเพชรสจโอเล่ยโสนะครับ ล่าสุดโชว์ไว้สวยเลยนะครับน็อกยกสามยอดซากุระวันนั้นก็ยอดซากุระเหมือนเหมือนลดเยอะด้วยคุมมาเยอะด้วยนะครับวันนั้นครับ ชกเสร็จมังกรเพชรถามหาด่วนเก้าเก้าเลยครับบอกอยากเจอเพราะว่าเคยแพ้มาที่ต่างจังหวัดนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เจอต้องมาเจอคนนี้แทนคือเจ้าพระยาไฟ เพชรยินดีอะคาเดมี่หรือว่าสิงห์เนวินกาลเออสิงห์เนวินกาฬสินธุ์เดิมนะครับ อืมดูความเป็นรุ่นพี่อยู่ที่มังกรเพชรนะครับผมชอบมังกรเพชร จังหวะทำไปแล้วยืดเยื้อไปแล้วดูว่าความเก๋า การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีเนี่ย ผมว่ามังกรเพชร จะดีกว่านะครับคู่นี้ชอบมังกรเพชรคู่ที่สามครับซ้ายกับขวานะครับคู่นี้ล่าสุดเจอกันมา วันนั้นมีอยู่ยกเนื้อทำได้ดีมากเลย ยกสามหรือเปล่านะ น่าจะยกสามยกสามเพชรมาลัยทำได้ยกสี่ดอกไม้ป่าทำได้ยกห้าดอกไม้ป่ามาคุมเกม ล่าสุดเจอกันมาก็แบบว่าไม่ต้องฉีกคู่เลยเพราะว่าวันนั้นดูเหมือนเพชรมาลัยไม่ได้ชกน้ำโดนขอน้ำหนักหน้าตาชั่งนะครับแล้วก็ต้องไปขยับ หรือเปล่านะเดี๋ยวนะล่าสุด เอ่อชกไว้ร้อยสิบสี่ก็เท่ากันนี่อ่ะช่างมันนะครับร้อยสิบสี่คู่นี้ นอกต่อนอกดูซ้ายดอกไม้ป่านะครับสาดยาวสาดยาวไปก่อนนะครับแต่พอเกาะติดวงในหลายคนก็จำไฟที่แล้วได้ละข้อในแข็งมากเหนียวมากประเภทตุ๊กแกเรียกพี่คู่นี้เกมต้นเกมปลายครับต้นต้นผมออกดอกไม้ป่านะครับเข้าไปก่อนเลยถ้าจะโดนแซงก็โดนแซงปลายๆครับ ชอบดอกไม้ป่าครับต้นๆซ้ายยาวซ้ายยาวสาดไปก่อนครับส่วนคู่เอกช่วงแรกนะครับยอดธงสจโต้งปาจีนครับมาแทนโล่เงิน หนุ่มบางกะดีกำลังสดกำลังห้าวเลยสจเบิ้มครับสจเบิ้มช่วงหลังชนะมารวดครับยิ่งชกยิ่งแกร่งนะครับเด็กคนนี้ครับเจอกับกระดูกชิ้นโตเลยครับอายุยี่สิบเจ็ดเข้าไปละนาคราชเพชรนาคาหรือว่ามรกตเพชรสี่หมื่นหรือว่ามรกตคมสายไหมนะครับ มีทั้งนอกในก็เหนียวอยู่แล้วนะครับ เคยเจอปะทะระดับพระจันทร์ฉายกระดูกแข็งโป๊ก เวทหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เวทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนี่เวทนี่เป็นเวทของยอดธงนะนะครับใหญ่พรวดพลาดขึ้นมา เวทอยู่ที่ยอดธงแต่ว่าการเตรียมตัวอยู่ที่นาคราชเพชรนาคานะครับสดกับเก๋า สดกับเก๋าผมชอบยอดธงอ่ะ นะครับผมชอบความสดของยอดธงนะครับมาแทนก็จริงแต่ว่าซ้อมอยู่เพชรยินดีถ้า สภาพไม่ถึงเกณฑ์จริงๆอ่ะเขาคงไม่ปล่อยขึ้นชกแน่นอนนะครับ ส่วนช่วงหลังฝากไว้สั้นๆนะครับช่วงหลังฝากไว้สั้นๆช่วงหลังเนี่ยฝากไว้สั้นๆนะครับคู่ห้าผมชอบเพชรแม่โจ้เพชรสุภานันท์นะครับมวยของพี่เมย์ แล้วก็คู่ที่หกผมชอบไปที่ เพชรสินชัยนะครับหรือว่าสินพรัญชัยเดิมครับ แล้วก็คู่ที่เจ็ดครับ คู่ที่เจ็ด คู่นี้ก็ต้นกับปลายนะครับ ต้นกับปลาย ฝีมือตีนซ้ายอยู่ที่มุมแดงคือวิชาน้อยแพทองเจริญยนต์หรือว่าวอสังประภัยหรือว่าชนะเลิศพีเคแสนชัยมวยไทยยิมส่วนเต็งหนึ่งสอรุ่งอรุณมาในมุมน้ำเงินนะครับประเภทหัวใจใหญ่กว่าตับ เดินบทเดินเบียดเข้าไป ก็อยู่ที่วิชาน้อยครับว่าไปปลายจะต้านอยู่ไม่อยู่นะครับว่าจะต้านอยู่ไม่อยู่ก็แต่งตัวโต๊ะจีนสองข้างเอานะครับแต่ถ้าผมชอบผมชอบผมชอบวิชาน้อยนะ ดูฝีมือดีกว่าแล้วปลายปลายผมว่าเอาตัวรอดได้นะครับคู่ของรายการครับอีสานเหนือโชติบางแสนไฟล่าสุดโชว์ไว้สวยเลยนะครับ ที่เวทีรังสิต เจอกับเชนเพชรนาคาหรือว่า เพชรน้ำดำสอรื่นลม อ่ะ คู่นี้นะครับนอกต่อนอกผมดูเชนนี่เข้าออกรวดเร็วกว่านะครับแต่ว่าในต่อในเนี่ยอีสานเหนือเขาจะมีเหนียมีลูกเหนียวเหนียวนะครับมีอาวุธหมัดศอกแรงๆอืม ฝีมือซ้ายนะครับตีนซ้ายยืนเมยสวยนะครับแต่ว่าปลายปลายเนี่ยผมว่าเชนเพชรนาคามจะมีปัญหานะเออผมชอบเกมปลายของของอีสานเหนือครับแล้วดูว่าเกมการชกเนี่ย มีหลายหน้ามากกว่านะครับมีทั้งนอกมีทั้งในมีทั้งหมัดศอกคอยเปลี่ยนเกม ต้นๆดูช้ากว่าดูความเก๋าเป็นรองนะครับแต่ว่ารักแล้วต้องรอหน่อย เลยสองยกไปผมว่าอีสานเหนือดีกว่าคู่นี้ออกอีสานเหนือครับ ก็ประมาณนี้นะครับมวยรักมวยชอบฝากเอาไว้นะครับ คู่ไหนตรงใจท่านก็ไปด้วยกันครับ อยากลุ้นมวยกับผมก็อย่าลืมนะ แอทไทเกอร์ตองเก้านะครับ แอดไลน์ไปนะครับ แอทไทเกอร์ตองเก้าหรือว่าอยากจะออกตัวในพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เล่นน้อยร้อยสองร้อยสบายมากเริ่มต้นสิบบาทเท่านั้น เอาไว้ออกตัวเอาไว้ทิมเอาไว้แทงจบหนึ่งคู่ผมเคลียร์เงินเลยนะครับมีปัญหาตกหล่นตรงไหนเนี่ยโทรหาผมโดยตรง ไลน์หาผมโดยตรงได้นะครับผมตามให้ทุกบาททุกสตางค์ผมตามให้ทุกเคสทุกกรณีหรือว่าเอาเบอร์ผมตรงๆไปเลยนะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก สาม แปด สาม สามย้ำอีกทีนะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก สาม แปด สาม สามนะครับอย่าลืมนะครับพักยกผม add ไลน์ไปนะ add add ไลน์ไปสมัครสมัครฟรีนะครับเข้าไปดูหน้าค่าตากันก่อนใส่ at ข้างหน้า แล้วก็เอกแปดหกนะครับใส่ at ข้างหน้าตัว A ตัว E ตัว K เลขแปดแล้วก็เลขหก วันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ